ครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
บ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ ก็มีโชคอีกแล้วนะคะ
ครับผม
ยินดีปรีดาเป็นอย่างยิ่งนะคะที่จะมาอ่าพาพี่น้องไปขอโชคขอลาภ
ครับผม ครับ
วันนี้ก็เป็นวันดี วันนี้ก็เป็นวันดีแล้วก็มีข่าวดีมากมายนะคะ
ครับผม
พี่น้อง
ครับผม
วันนี้ครูเบนก็อ่าอยู่กระท่อม เนื่องจากว่า เออหมอน้องนิวบอกว่าโค้งสุดท้ายครูเบนอยากได้โค้งสุดท้าย
ครับ ครับผม
นะคะครูเบนก็เลยมานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะคะ
ครับ
ได้แล้วนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ อยู่ในนี้
ครับผม
นะคะแต่ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวครูเบนจะพาทุกท่านไปที่นะคะ ป่าว่านสาวหลง
อ๋อครับ
ใช่ค่ะ คือที่ครูเบนบอกน้องนิวว่า ว่านสาวหลงเกิดขึ้นเพื่ออยากจะมาช่วยอาสม แล้วก็ว่านสาวหลงที่พี่น้องบูชาไปอะค่ะ
ครับ
เกิดจากที่เมืองเมืองโลกทิพย์นะคะ แม่นางไม้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ไปเรียกน้องนิวมาด้วย
ครับ ครับผม
พาน้องนิวพามาที่เกาะเศรษฐีแล้วก็พาพี่น้องกันได้โชคได้ลาภ
อืมครับ
และล่าสุดมีคนโอนเงินมาให้ครูเบนหนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่น บาท
หนึ่งหมื่นบาทครูเบนเฮ้ยไม่ใช่ธรรมดาแล้ว
ครับ
น้องเขาน้องน้องคิงค่ะ ที่ท้องอ่ะ บอกว่าครูเบนมีคนโอนร่วมบุญหนึ่งหมื่นบาทมันจริงหรือเปล่า
ครับ
อืมค่ะ
เลยบอกให้โทรไปเลย เกิดอะไรขึ้น
ครับ
พอโทรไปปั๊บแม่ แม่ปังใช่ไหม ใช่ลูก แม่หนูขออนุญาตนะ แม่ปังเท่าไหร่ แกบอกแสนกว่า
อืม
อ้อ
ทำยังไงถึงปัง
ค่ะ
ครับ
ก็ดูใน YouTube คลิปน้องนิวพารวย
ครับ
ที่มาถ่ายที่เกาะเศรษฐีในขณะที่คุณเบนพาอธิษฐานที่เกาะเศรษฐี
ครับ ครับ
และว่านสาวหลง
ครับ
ท่านได้ตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าลูกมีโชคมีลาภหลักแสนลูกจะมาช่วยไฟที่นี่
ครับ ครับ
จะมาช่วยสร้างปูให้เสร็จหนึ่งหมื่นบาท
ครับ
ท่านได้โชคกับน้องนิวแล้ววันนี้ครูเบนจะพาพี่น้องไปเกาะเศรษฐี ไปนำนะคะ
ครับ
ไปเกาะเศรษฐีแล้วก็ไปป่าว่านสาวหลงป่าอันศักดิ์สิทธิ์
ครับ
นำอาหารคาวหวานและหมากพลูไปถวายตามคำสัจจะเมื่อวานนี้ไฟมาไฟจะเสร็จวันนี้นะ
ครับ ครับ
อืม
คะ
ค่ะ
อ๋อ
ไฟจะเข้าอาสมวันนี้
อ๋อ ครับ
สาธุ
ใช่
ผม
นะคะ
และก็จะพาพี่น้องเนี่ยไปขอพรด้วยกัน
ครับ
นะคะ เดี๋ยวงั้นเราไปกันเลย
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
สาธุสาธุ
ครับ สาธุๆ
สาธุค่ะ
ครับผม แล้วก็มีคุณแม่เนี่ยอยากไปด้วย ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดเนาะ
ค่ะ
เป็นเกือบลืมนะคะพี่น้องมัวแต่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดยาหมอง
เดินตามครูเบน
นี่นะคะท่านผู้ชม
ครับ ไปพร้อมกันเลย โอเค สีให้ท่านผู้ชม
บรรยากาศสดๆนะคะ ทางไป บ้านเครือสาวหลงก็ บรรยากาศรอบๆก็สวยมากนะคะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวจะพาไปดู ว่านสาวหลงนะคะ เป็นว่านชนิดหนึ่งนะคะ ที่ มีเมตตามหา นิยมนะคะ ที่เป็นสรรพคุณของเขานะคะท่านผู้ชม จะได้พาท่านผู้ชมไปดูนะคะสำหรับ บางท่านก็ไม่เคยเห็นนะคะ ซึ่งแอดมินก็ไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกันนะคะ ก็มาเห็นที่นี่ครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูนะคะ ก็มาดูไม่ได้นะคะ ต้องขออนุญาตครูเบนแล้วก็ปู่ไตก่อนนะคะสำหรับใครที่จะมานะคะ
พี่น้องมากันหรือยังเอ่ย
บรรยากาศสดๆนะคะ
โอเคนะคะ ก็ ตอนนี้เราก็อยู่หน้า นะคะ เป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ ที่ว่าสาวหลงเกิดขึ้น
ครับ
ในวันที่บวงสรวงองค์ปู่พญานาคซึ่งเราเอาเพชรนิลจินดาประจุเข้าที่หัวใจและท้ององค์ปู่
ครับ ครับ
และวันนั้นก็เกิดปรากฏการณ์เกิดขึ้น นะคะ
ค่ะ
ก็มีว่านสาวหลงเกิดในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ซึ่งครูเบนก็ เหมือนเรามี sixth sense นะคะว่า คือเทวดาเห็นอาจารย์ปู่กับครูเบนนะช่วยคนโดยไม่เรียกร้อง
ครับ
มานานมาก แต่ขาดเรื่องของไฟฟ้า เวลาอ่านหนังสือ เวลาทำสมุนไพร เวลาคนมานั่งปฏิบัติธรรม ก็ขอพรปู่ แล้วก็พูดไปลอยนะ พูดในเกาะนี่แหละว่า
ค่ะ
ไอเทวดาเอ้ย ปู่เอ้ย ช่วยให้มีไฟเข้ามาเกาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็เกิดปรากฏการณ์คนได้บูชาลูกแก้วว่านสาวหลง
ครับ
ก็มีโชคกันไม่ขาดสายแล้ว
ครับผม
ค่ะ
ก็ได้ อ่า แล้วก็มีโชค แล้วก็เอาปัจจัยค่ะมาร่วมบุญ พอครูเบนได้มาแล้วครูเบนก็เอาไฟโซลาร์เซลล์ลงทันที
อ๋อ
อืม
ใช่ค่ะ
ก็ทำบุญต่อ
สาธุนะคะเนาะ
ๆไปเนาะ
ใช่ค่ะนั่นค่ะ
ครับผม
ข้างหลังโซลาร์เซลล์กำลังติด แล้วก็จะใช้ไฟได้วันนี้
ครับผม
ค่ะ อ่ะมาค่ะ
อ๋อกำลังเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ
คุณพ่อคุณแม่
กำลังทำเลยนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ครับ เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้น
ค่ะ
แล้วก็วันนั้นได้นำไข่กับนำข้าวสาร แล้วก็นำน้ำให้แม่ครูรดาเนาะ
ใช
ครั่บผม ก็ ส่งบุญต่อ ๆ กันไปนะครับ
ค่ะ
อืม
อ่า น้อง น้องคิง น้องคิงมาหรือยังเนาะ เออ ไม่เป็นไร อ่ะ ทีนี้มาค่ะ คุณแม่ที่มาด้วยกัน เดี๋ยวเรามาเอาน้ำ แม่ได้เอาน้ำมาไหมคนละขวด
อ่ะ เอาเอาแต่ไม่
โอเค นะคะ มา ทีนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ในสถานที่สำคัญ อ่ะ ครูเบนจะตั้งจิตอธิษฐาน ให้พี่น้องได้ร่วมนะคะ ได้ร่วมตั้งจิตอธิษฐานด้วยนะคะ ให้พี่น้องได้ร่วมตั้งจิตอธิษฐาน นะคะ ในการถวาย ของหวาน หมากพลู และก็น้ำนะคะ
ครับ
เดี๋ยวให้พี่น้องนะคะ เราได้ร่วมถวาย แล้วบอกเลยว่า ว่านศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ว่านสาวหลงที่พี่ พี่น้องได้บูชากันไปอะค่ะ
ครับ
นะคะ เกิดโชคเกิดลาภกันอย่างไม่ขาดสาย วันนี้เรามาขอพร แล้วก็มาขอบคุณสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์นะคะ เดี๋ยวเรามาร่วมถวายด้วยกันนะคะ
ครับ
อ่ะ เดี๋ยวให้น้องคิงจุดธูปลูก จุดธูปบอกกล่าว
ถูกไหม
จ้ะ
ถูกไหม
อ่า จุด จุด จุดธูปบอกกล่าวนะลูกนะ
อือฮึ
หยุด <chuckles> ก็เดี๋ยวไปแจกมาแล้ว
สิบสิบ เออ ไม่งั้นก็เอาน้ำมาก็ได้ อ่ะอธิษฐานจิตร่วมกันนะคะ
อือฮึ
สาธุสาธุเด้อ
ครับผม
นะคะ เดี๋ยวเราร่วมน้อมถวายของหวานหมากพลูให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าบ้านสาวหลงหรือผมนางไม้สาธิตแห่งนี้นะคะ เราร่วมถวายนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่พาปังพาเฮงนะคะ แล้วเราก็ได้ไฟโซลาร์เซลล์ให้พี่น้องนะคะเฮงๆปังๆยิ่งขึ้นไป
ครับ
แล้วก็ครูเบนฝากไว้นะคะ หลายคนถามว่าว่านสาวหลงขี้ผึ้งแท้จากอสมโรคยาต้องบูชายังไง ท่านท่านเป็นเทวดานำโชค
ครับ
ท่านชอบคนสวดมนต์ เมื่อเราสวดมนต์เราก็แผ่บุญให้กับว่าน เทวดาประจำตัวของเราและเทวดาประจำว่าน
ครับ ครับ
แล้วเราก็ขอพร
ครับ
นะคะ สวดมนต์ไหนก็ได้
อ๋อ ครับผม
แล้วเรามาร่วมถวายด้วย
ครับ แล้วก็จะ
สาธุนะคะ
อืมถวาย แล้วก็กรวดน้ำนะครับ บางคนที่ว่ายังไม่เคยดูอาจจะสงสัยนะครับ เพราะว่าว่านอยู่ตรงไหนนะครับท่านผู้ชม <chuckles> ว่าน ว่าน ถ้าคน ถ้าเกิดว่าไม่ตั้งใจมองก็มองไม่เห็นเนาะ
ค่ะ
ครับ
เบิ่งในกล่องอาจจะเห็นยากนิดนึง
เออ แต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะรู้อยู่แล้ว แต่ว่าก็ส่วนมากก็รู้ แต่ส่วนน้อยก็ยังอาจจะยังไม่รู้เนาะนะครับ
บางท่านได้ดูไปแล้วในหลายๆคลิป
ใช
นะคะ
่ใช่
ที่เราพามาดูเนาะ
ทีนี้คุณพ่อคุณแม่เอาน้ำมาเลยจ้ะเอาน้ำมาตั้งจุดไหนก็ได้อีกคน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 ละต้นเพราะบ้านอยู่แถวนี้หมดเลยอ่ะแม่แม่อยู่ต้นนึงเอาน้ำตั้งไว้อีกต้นนึงจ้ะเราขอพรอ่ะเปิดเปิดฟ้าด้วยนะคะ
ใช่ใช่
เปิดฟ้าด้วยนะคะ
อืม
อืม
เออเรามาขอบคุณนะคะ เรามาขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาเนาะ
อ่าทีนี้เดี๋ยวครูเบนก็จะอ่า
ของยายมันหลายเถอะเด้
อ่าพาให้พี่น้องเนี่ย คือถ้าเข้ามาศาลแห่งเนี้ยหนึ่งต้องได้รับอนุญาตจากอาจารย์ปู่จะเข้าโดยพลการไม่ได้มีคนไข้จับเลยนะคะหนึ่งต้องได้รับอนุญาตจากอาจารย์ปู่สองต้องมีอ่าผลหมากรากไม้หรือเครื่องของไหว้
ค่ะ
ครับ
นะคะแต่ทีนี้วันนี้พี่น้องได้เข้ามาแล้วครูเบนจะให้นำคนละสามเส้น อย่าเกินนี้นะคะ แล้วเอาไปไว้บูชาอ่ะเดี๋ยวเราเนี่ยค่ะ มีตรงนี้หมดนั่นแหละตรงนี้ก็มีนะคะเป็นแบบนี้
<chuckles> ครับ ครับ
วางขวดลงไป
เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูเนาะ
อ๋อ
โอ้คุณแม่บอกว่าวางขวดน้ำไว้แล้วเห็นเลยนะคะ
คุณแม่บอกวางขวดน้ำไว้แล้วมองเห็นเลย
ไหม เออถ้าเห็นเลยเอาเลยนี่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 
คนละสามเส้นนะครับท่านผู้ชม
จะเป็นเส้นแบบนี้นะคะ
ให้ดวงเจ้าได้แล้ว
ค่อยๆดูนะ
กี่ดอก
อ่าคนละสามเส้น
ไม่ไม่ต้องจุดกันอ๋อมีไฟแช็กแล้ว
อ่า
ธูป ธูป ธูปจุดกี่ดอกครับคุณแม่
พูดเอาสิบหกดอกลูก
สิบหกดอก
สิบหกก็ได้สิบสี่ก็ได้
อืม
เออนั่นแหละเดี๋ยวเอาให้ เอฟ ซี ดูก่อน
ทำไมวันนี้ไม่เห็นเลย
คุณแม่บอกเอาขวดน้ำวางลงก็เห็นเลยเนาะ
น้องคิงจุดนะลูก วันนี้เราจะให้น้องคิงผู้ที่มีท้องมารจุดอธิษฐานจิตขอโชคขอลาภ
ครับ
นะ แล้วน้องคิงก็มีธูปเลขมาด้วย คือเราตอนแรกเราไม่ได้บอกนะ
อ้อ
ว่าเอาธูปเลขมา
อ๋อ อ้อ น้องคิงถือมาเอง
แต่ลูกน้องลูกแก้วที่อยู่ในท้องของลูกน้องลูกคิงอะไปบอกหวยคนถูกถูกสามหมื่นแกโอนมาเลยสองพันสองพันห้า
อ๋อ ครับผม
เราเมื่อกี้ครูเบนไม่ได้บอกให้น้องลูกแก้วเอาธูปเลขใช่ไหมแต่น้องเป็นคนเอามา
ครับ
เป็นไง
อืม
แล้วเราจะได้โชค แล้วเราจุดที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ และครั้งแรกนะคะ
ครับ
ครั้งแรกที่เรามาจุดที่นี่
ครับ
อ่ะ น้องคิงลูก อ่า คุณแม่จ๊ะ เดี๋ยวช่วยน้องลูกแก้วด้วย น้องน้องลูกแก้วจุดธูปเลขเลยลูก
อืม
เออ น้องลูกแก้วจุดธูปเลขเลยลูก แล้วหนูเอามาปักไว้ลูก
จุด จุดได้ไหม
ให้กับพี่น้องป้องปาย อ่ะ เดี๋ยวให้น้องนิวนะคะ ช่วยจุดก็ได้ อธิษฐานจิตดีๆนะลูกนะ ให้น้องลูกแก้วให้ถูกสามตัวนะลูกนะ ให้ได้ให้คุณพ่อคุณแม่มีโชคมีลาภให้ถูกรางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งไปเลย
ครับผม
นะคะ ก็อัศจรรย์นะคะพี่น้อง
นี่นะคะท่านผู้ชม
เออ
แอดมินเห็นแล้วนะคะ
โอ้โหสุดยอด
นะ เห็นแล้ว โอ้โฮ เส้นยาวเฟื้อยเลย
ไม่หมายถึงเห็น
ขนลุกมากในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ
เห็นว่านนะคะแต่ว่าจะเอาไว้ที่เดิมเพราะว่าแอดมินได้เยอะแล้ว
เออ
ได้ไปแล้ว
<chuckles>
ครบแล้ว
โอเคหรืออยากจะเอาได้ก็ได้นะ
ค่ะ
เอาไปฝากแม่ คุณพ่อคุณแม่ที่เรารู้จักได้ เออ อ่ะ น้องคิงอยากเอาวางตรงไหนวางเลยลูก โอ้โห เขาไปวางที่จอมปลวกเลย
วางจอมปลวกเลย
ใช่
โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว
Amazing มากเลย
<chuckles>
สามเส้นแต่แค่นี้
ได้จ้ะ นู้นน่ะ โอ้โห มาดู
เอา
โอ๊ย ทำไม
คุณแม่
อันนี้ฝาแฝดเลย
มีแต่เส้นยาว ๆ
เอาเอาแต่เส้นยาว
เออ
อ๋อ
อืม
เป็นไงแม่ความ
อ๋อ
เส้น
รู้สึกเป็นยังไงบ้าง
นะคะนะ
พอเจอของจริงเคยเห็นไหม
นี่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 เป็นแบบนี้
มันมันมีพลังอะไรขึ้นมา
เออ
เออ เส้น เส้นยาวก็ได้ เส้นยาวไม่ผิดเนาะ
เออ
เออ
<chuckles> แม่เปลี่ยนเป็นเส้นยาวก็ได้แล้วแม่
เออ
ไม่เอาแล้ว
<chuckles> แม่อยากได้เส้นสั้นๆครับ
โอเค เอาแค่นี้แหละเป็นไรเลยจ้ะ
เออ
ผม
เอาจ้ะ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรานั่งอยู่ยืนอยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวเราจะรอเลขก่อน
อืมรอเลขธูป
จ้ะจ้ะ
นะคะ ก็ขนลุกอ่ะ ติดไหมคะ ติดไหม เออ เป็นเรื่องอัศจรรย์นะคะ พี่น้องป้องปายสุภาพทุกคนนะคะ เราก็ขอขอบคุณ
ค่ะ
ขอขอบคุณนะคะ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา แม่นางไม้ และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สถานที่สถานที่แห่งนี้ วันนี้ลูกหลานก็มาทำการขอบคุณ มาถวายนะคะ อาหารหวานนะคะหมากพลูนะคะ พี่น้องแล้วก็พาน้องลูกแก้วนะคะ ที่อยู่ในท้องของน้องคิงมาจุดธูปนะคะ
ค่ะ
วันนี้เราก็มาอยู่ที่ในเกาะนี้ แล้วก็อ่าสองสามวันที่ผ่านมาแสนแตกสามวัน
แม่ฝั่งนู้น
อืม เออ
แต่ว่าถ้าใครได้ดูคลิปพี่คิงวันนั้นนะคะท้ายคลิปเราจะลงแนวทางของปู่ฤาษีให้ด้วยมันมันมาอยู่นะคะแต่ว่าต้องต้องตัดเอานะคะครูเบน
อ๋อ ต้องตัดเอาเนาะอืม
มันเก้าสองสี่หรือเปล่า
โอ้
นี่แหละค่ะ
อุ๊ย
ถ้าใครไปตัดเอาอย่างเงี้ยก็น่าจะได้
ลืมบอกไปเลย มีคนที่ติดตาม อ่า
ค่ะ
น้องนิวเนี่ย อ่าแล้วไปเห็นเลขของน้องคิง
อืม
ห้าหกหนึ่งเขาตามนะ
ค่ะ
เขาตามเขาบอกว่าเลขแม่มันจะออกแต่รอรอหน่อยอะไรประมาณเนี้ยแล้ววันนี้เขาก็แล้วเขาก็มาจุดธูปแล้วน้องนิวก็โทรมาหาคุณเบนเนาะโทรมาหาว่ามีเลขของแม่คำแก้วไหมใช่ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะบอกเลขแม่คำแก้วนะคะแต่ว่าก่อนที่เราจะบอกเลขแม่คำแก้วคุณเบนอยากจะบอกนะคะเคล็ดลับพี่น้องที่อยู่ในไลฟ์นะคะทุกคนทุกคนที่มาที่นี่เลยนะคะถ้าน้องนิวหรือว่าช่องมาถ่ายคลิปที่นี่แล้วนำพาตั้งจิตอธิษฐานให้เราตั้งจิตตั้งใจแล้วอธิษฐานจิตได้เลยสามวันที่แหวะสามวันที่ผ่านมาแสนแตกทั้งสามวันแสนแรกมาจากชลบุรี
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อธิษฐานผ่านนะคะไลฟ์นะคะแล้วก็ได้โชคมาแล้วนะคะแสนที่สองมาจากหนองบัวลำพูโทรมาบอกว่าได้ติดตามเกาะเศรษฐีอาสมโรคยาแล้วมาขอพรปู่ทางผ่านช่องแล้วก็ได้อ่าทั้งสองท่านเนี่ยนะคะอ่าท่านที่จากชลบุรีบูชาลูกแก้วว่านสาวหลงไปได้แค่สามวันลูกแก้วว่านสาวหลงอุ้ย
อืม
บูชาได้สามวันนะคะแล้วก็มีโชคลาภเลยแล้วก็คุณลุงนะคะได้เห็นคลิปที่เกาะเศรษฐีตามมาถึงที่นี่นะคะแล้วก็มาเป็นเจ้าภาพโรงทานที่สามสิบเอ็ดถูกหวยแปดหมื่น
อืม
อืม
ค่ะ โอ้สาธุถูกเลขค่ะ
ใช่ค่ะ แล้ว ใช่แล้วก็มาเหมาลูกแก้วมาเหมาลูกแก้วว่านสาวหลงแล้วก็จุดเทียนคำบูชาดวง
ถูกเลข ค่ะ
ครับ
วันที่สามสิบเอ็ดแล้วเราได้เจอกัน
สามสิบเอ็ด
ใช่สามสิบเอ็ดมีนาคมนี้วันต่อไปก็จะได้แบบว่ามีโชคมีลาภกันเลย
ครับผม ครับผม
ค่ะ
นะคะและทีนี้หลายๆคนนะคะหลายๆคนก็รอติดตามของแม่คำแก้วแม่คำแก้วนี่นี่งวดที่ห้าแล้วนะคะ
งวดที่ ห้า แล้ว
ใช่
โอ
คือแม่คำแก้วท่านจะชอบทำบุญและท่านก็จะมาที่นี่นะคะมาทำอาหาร
้ ครับ
มาร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทานนะคะเนื่องจากมีโชคมีลาภ
ครับ
นะคะท่านก็มาทำตั้งแต่ยังไม่ได้มีโชคหรอกทำมาเรื่อยๆแล้วโชคก็มาเอง
อืม
นะคะแล้วก็ใครอยาก
อ๋อ
ค่ะ
จะมาร่วมทำโรงทานก็มาก็มาทำที่นี่ได้เลยนะคะ
ครับ
มามาตั้งได้เลยนะคะยินดีมากๆวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมเริ่มพิธีเนี่ยมันจุดเทียนคำเนี่ยหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปแต่ให้มาสักหกโมงเย็นเพราะว่าเอาเสื่อเอาสาดมาด้วยคิดว่าเกาะน่าจะเต็มให้เราเอามาปูแล้วก็เราจะได้มาสวดมนต์แล้วก็เสริมดวง
อ๋อ ครับ
นะคะพี่น้องป้องปายแล้วก็อ่าใครที่อยากจะเสริมดวงนะคะตอนนี้เทียนยังได้อยู่บูชาดวงขี้ผึ้งแท้นะคะเป็นพิธีกรรมโบราณ
ครับ
นะคะบูชาดวงดวงละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเราจะเอาชื่อนามสกุลเนี่ยติดเทียนปั้นมือแล้วเราก็เอาไปตั้งที่ฐานแล้วก็สวดเสริมดวงนะคะหรือถ้าเทียนเต็มก็สามารถมาได้เลยถ้าเทียนเต็มเนี่ยอู้ครูเบนอยากจะลงเทียนลงเทียนไม่ทันนะคะเราจะปิดรับวันที่ยี่สิบแปดนี่ก็ปิดรับแล้ว
ครับ ครับ
นะคะยังไงช่วงนี้ก็มาลงเสริมดวงได้นะคะอนุโมทนา
ครับผม
นะคะพี่น้องป้องปายสุบูสุคน
ครับ
นะคะก็เป็นเรื่องอัศจรรย์นะคะที่ที่เกิดขึ้นที่เกาะเศรษฐีมีโอกาสมาไหว้ปู่มาสวดมนต์มาภาวนาได้เลย
ครับ
นะคะ
ครับ
แล้วก็อ่ามีหลายคนมาแล้วอาจจะไม่เจอคุณเบนกับอาจารย์ไตช่วงช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้เพราะว่าจะไปอินเดียไปรับพลังมาให้พี่น้องปังๆอีกนะคะ
อ๋อ ครับ
จะกลับมาประมาณสิ้นเดือนแต่เราสามารถมาไหว้ปู่ได้ จะมีคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ครับ
น้องคิงนะคะ ที่ต้อนรับ แล้วก็มาไหว้พระประธานนะคะ แล้วก็มาสวดมนต์มาขอพรปู่ได้เลย
ครับผม
นะคะ แล้วก็แม่คำแก้วต่อ
<chuckles> แม่คำแก้ว ได้ตัวไหนครับแม่คำแก้ว
แม่คำแก้วนะคะ แม่คำแก้วก็คือท่านให้เราแต่งขันห้าขันขันหมากขันพลู
ครับ
อธิษฐานจิต
ครับ
นะคะ แล้วก็ให้ให้บอกปู่ที่มาให้แม่คำแก้วห้างวดติดแล้ว
ครับ
นะคะ แม่คำแก้วก็ได้บอกบอกมาเป็นแนวทางเนาะ
ครับ
ค่ะ
นะคะ ท่านก็บอกมานะคะ เป็นแนวแนวทางเนี่ย ถ้าสามตัวเนี่ยแปดร้อย
แปดร้อย
ตัดเล่นก็ได้
อ๋อแปดศูนย์ศูนย์
อืมแปดศูนย์ศูนย์
ใช่ เลยบอกมาอีกแล้วเหรอ
ศูนย์ศูนย์ <chuckles>
<chuckles> แปดศูนย์ศูนย์
ใช่ค่ะ เราเราเราจะตัดก็ได้ แล้วก็สองตัวท่านให้แปดสี่
แปดสี่
ใช่แต่ท่านก็ยังย้ำว่ามีเก้าสามหก
อืม
เก้าหกสามก็ยังตามอยู่
ค่ะ แล้วก็ทีแรก
อืม
ค่ะ
เพิ่นให้มา เจ็ดแปด แล้วก็ เก้าแปด ด้วยเนาะค่ะเนาะค่ะ
ใช่ค่ะ
คลิป
อืม
แล้ว
แรก
ครับ
ก็เก้าหกสาม
ค่ะ
งวดก่อนเลขตัวเดียว ห้าสี่ เนาะ
เออ
อืม
ห้าสี่ ตัวเดียวเลย แคน ๆ เลย
ค่ะ
ใช่ใช่
ครับ อ๋อ อ้าว ทำไมเลขธูปผมไม่เห็นเลข
เอ้ย
เป็นแล้ว
เห็นแล้ว
ตัวไหนแล้วคะคือตัวไหนแล้ว
อ๋อ
อืมบ่บ่ชัดเนาะ
มองไม่ค่อยชัดเลย
ค่ะ
เป็นหก
แต่ป้าเหมือนจะมีเลขแปดนะ
อืม ครับผม มาแล้ว โผล่มาแล้ว หนึ่ง ตัว
อ่า
ให้มามือไผ่มาดูดิ
สุดยอดเลย สุดยอดเลย แล้วก็เดี๋ยวพี่น้องอ่ะมาครูเบนจะพูดช้าๆ เวลามาที่เนี่ยค่ะอยากได้คำอธิษฐาน
ครับ ครับ
อยากจากอยากจะได้คำอธิษฐานครูเบนจะให้สั้น ๆ
ครับ
นะคะ มาที่นี่นะคะ เดี๋ยวครูเบนขอพูดอยู่ตรงนี้เลยเนาะ
ครับผม
นะคะ อ่าว่าว่าจะพูดสั้นๆแล้วเนาะแต่ว่าอธิษฐานจิตอย่างนี้ได้พี่น้องเขียนได้ให้เขียนนะคะนะคะ เวลาเราสวดมนต์อธิษฐานจิตพอเสร็จแล้ว เราเราอธิษฐานจิตแบบนี้นะคะ ขอให้ข้าพเจ้ามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เป็นเศรษฐีใจบุญ หนุนนำผู้คนต่อไป กินไม่ไหว ใช้ไม่หมด คำว่าอดไม่มี เป็นเศรษฐีตลอดกาล สติปัญญาญาณแจ่มใส สว่างไสวและไร้ขอบเขต มั่งมี มั่งคั่ง เฮงเฮงร่ำรวย ร่ำรวย ร่ำรวย นะคะ
ครับ
อ่ะสวดมนต์เสร็จปั๊บให้อธิษฐานแบบนี้ เราจะกินไม่ไหวใช้ไม่หมดค่ะบารมีเป็นเศรษฐีตลอดกาลนะเราจะได้เผื่อแผ่พี่น้องนะคะ
เหมือนเหมือนเห็นแปด
ครับ
และพี่น้องอยากได้คาถาตื่นเช้ามา
เหมือนแปดเป็นแปดหกไม่ใช่ เหมือนแปด
อยากมีโชคมีลาภอยากเสี่ยงโชคเฮงเฮงปังปังเปิดร้านกิจการงานนะคะ ให้ปรบมือสามครั้ง แล้วก็ยกมือขึ้น ประโมเฮ้ย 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 ทุกทิศทุกทาง
ครับผม
ประโม ประโมเฮ้ย เป็นคำพรของหลวงปู่สวง
ครับ
ที่มอบให้กับเรานะคะ แปลว่าเงินทองมาแล้ว สิ่งดีๆมาแล้ว โชคลาภมาแล้ว ค่ะ ประโมเฮ้ย แปลว่าเงินทองมาแล้ว สิ่งดีๆมาแล้ว ตื่นเช้ามาให้เราประโมเฮ้ย ประโมเฮ้ย เวลาค้าขายเหมือนกัน
ครับ
นะคะ อันนี้ครูเบนก็มอบนะคะ คาถาแล้วก็เป็นสะพานส่งต่อสิ่งดีๆให้กับพี่น้อง วันไหนเป็นรางวัลที่หนึ่ง วันหนึ่ง วันที่หนึ่ง วันที่สิบหกก็ประโมเฮ้ย ประโมเฮ้ยรางวัลที่หนึ่งมาแล้ว
ก่อนที่ ครับ ก่อนที่แนวทางตัวเลขนี้จะออกเนาะ
ใช่
ครับผม
ใช่
ก็เป็น เป็นคาถา เป็นพรอย่างหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ
ที่ว่าทางอาสมนี่ก็ใช้กันเป็นประจำ
เป็นประจำ
ครับผม
และก็ที่พาผู้คนหนุน หนุนนำผู้คนให้คนปังอยู่ตลอดเวลา ในเรื่องของทานบารมีสำคัญมาก
ครับ
ค่ะ
นะคะ ในการและสัจจะบารมี ครูเบนลืมพูดไป มีคุณลุงที่ถูก
ครับ
แปดหมื่น บาท
ครับ
ท่านมาที่นี่ พรสิ่งเดียวที่ทำให้ผมรวย และผมก็มีพรอยู่พรเดียว สัจจะบารมี
สัจจะบารมี
ท่านถืออย่างเดียวคือถือสัจจะ
ครับ
ค่ะ
คนที่มีสัจจะทำอะไรแล้วสำเร็จแล้วเทวดาชอบ
เออ
นะ
อืม ครับ
เออ แล้วที่นี่ก็คือว่า เนี่ยค่ะ เวลามีข้าวสารอาหารแห้งมา ถ้าเราจะมาปัดเป่า มีข้าวสาร มีน้ำ
ครับ
มีของแห้ง
ครับ
เราก็จะมานะคะ ป่งคาย พอป่งคายเสร็จเนี่ย เราก็จะมอบให้กับคนยากไร้
ครับ
ค่ะ
โรงเรียน หรืออะไรต่างๆ นานาแบบนี้นะคะ อ่า ตัวได้แล้วแม่ ตัวได้แล้ว
อ๋อต้อง
โอ้
อืม
ต้องเอากล้องไปดูใกล้ ๆเนาะเพราะว่า
เออเอาต้องเอาต้องเอากล้องไปดู
ค่ะ
ต้องเอากล้องไปดู
เออ
เดี๋ยวขอ ขอย้ำเลขแม่คำแก้วอีกได้ไหมคะ?
อ๋อ ได้เลย
ค่ะ
ย้ำนะคะแม่คำแก้ว
ครับ
ย้ำมาแล้วนะคะ แม่คำแก้วก็คือ แปดร้อย
แปดร้อย
ตัดเล่นได้แล้วก็
ครับ
สี่แปด แปดสี่
ค่ะ
แปดสี่
ที่ที่มาล่าสุด
ครับผม
ใช่ อุ้ย ลืมบอก ป๊าด เลขปู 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 แต่ว่าอันนี้ไม่ให้ถ่ายลงนะ วันนั้นถ่ายลงเดี๋ยวมันสิบออก <laughs>
<chuckles>
ค่ะ
อ่า นะคะ เด่นแล้วกันนะคะ เลขปู่อนันตนาคราชนะ ใครอยากบูชาก็ได้เลยนะ แต่ว่าจะไม่ให้ดูหมดนะคะ เดี๋ยวเลขมันสิบอก เด่นนะคะ งวด อ่า เป็นแนวทางเนาะ เด่นหนึ่งกับเด่นเก้า
หนึ่ง กับ เก้า
อืม
อืม
นะคะ
หนึ่ง กับ เก้า
ใช่ แล้วก็เลขเนี่ย สิบสองถึงสิบเก้าไปมักตัวใดใส่ตัวนั้น
อ๋อ
ใช่ค่ะ
หนึ่ง กับเก้า
พูดแต่ว่าหนึ่งกับเก้ามาเนาะ
ก็คือหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่
อืม
ถึงจนถึง
อ๋อ
หนึ่งเก้า นะคะใครชอบตัวไหนนะคะ
ใช่ ใส่ตัวนั้น
เออ
อันนี้เป็นแนวทาง
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็อย่าลืมของแม่คำแก้วตั้งแต่ครั้งแรกเนาะค่ะเนาะ
หนึ่ง เออ
อืม
อะไรนะคะหกเก้าสามเจ็ดแปดแล้วก็
เออหกเก้า เก้าแปด
ค่ะ
เก้าแปดนะคะ
แต่ครูเบนชอบนะ
อืม
ถ้าถามว่าส่วนตัวครูเบนชอบอะไรครูเบนว่างวดนี้ต้องมีเก้า
คิดว่ามีเก้า
ใช่
อุ้ยรู้สึกว่าเลขธูปจะมีเก้า
และมีเก้ามีหกมีสามคือชอบชอบอันนี้มาก
อ๋อ มีเก้ามีหกมีสาม
ค่ะ
ใช่
โอ้
ก็จะซื้อตัวเดียวเลยโดดๆสามตัว
ครับผม หกเก้าสาม
ใช่
ครับผมไปเดี๋ยว
<laughs> อันนี้เป็นความชอบความชอบ
ครับเป็นความชอบเป็นความเชื่อของครูเบนเนาะ
ค่ะ
ใช่
นะครับแล้วเลขตัวอะไรมองไม่ชัดเลยเดี๋ยวพาท่านผู้ชม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูไปดูไปดู
ครับผมไปไป
ค่ะ
ที่โคนตัว
หืมหก
จะมาปั้นพระอยู่
หกอะไร
หกสี่สี่แน่เลย
เลขสี่เลยเออใช่มันจะสี่เนาะ
อืมเบิ่นแน่เลย
โอ้ย
ค่ะเป็น
เออไม่ใช่
เบอร์
เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ
ถูก
สี่สี่ตรงใจเลย
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อืม
อันนี้เรา
ก็คือเห็นอยู่นะคะแต่ว่าเลขมันจางนะคะท่านผู้ชมเห็นเป็นหกสี่อยู่นะคะ
ไข่
ตัวสุดท้ายน่าจะเป็นสี่
ไข่หัว
หกสี่สี่นะคะท่านผู้ชมเนาะโอ้เป็นเด็กเบิ่น
อืม
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ
แต่ว่าอยู่นี่เราเคยมาแต่ว่าเขาบอกขออนุญาต
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
เพราะว่า เป็นไข่เป็นหลายคนเลย
มาแล้วนะคะท่านผู้ชมหกสี่สี่จริงๆด้วยนะคะเลขธูปนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
อาจารย์ ไปคุณเป็นบอกข้าง
แนวทางของแม่คำแก้วนะคะเก้าหกสาม เก้าแปด เจ็ดแปดให้เพิ่มมาแปดศูนย์ศูนย์ แปดสี่เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะข้างล่างเป็นเบอร์โทรครูเบนนะคะท่านผู้ชมเนาะเป็นแค่แนวทางแอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ